พระองค์เจ้าโสมสวลีและคุณใบพลูพระธิดาบุญธรรม พระองค์ภารักเหมือนพระขนิษฐาแท้ๆ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง By ดาวด้วยค่ะ เปิดเรื่องราวสุดซาบซึ้งพระองค์โสมกับคุณใบพลูธิดาบุญธรรมน้อยคนนักที่จะรู้ เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าสุดประทับใจ ที่ทางเพจ Facebook เล่าเรื่องเมืองสุพรรณได้มีการโพสต์ภาพและข้อความกล่าวถึงคุณใบพลูธิดาบุญธรรมของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมระบุข้อความว่าเรารักราชวงศ์จักรี ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าพระองค์โสมเคยศึกษาที่โรงเรียนราชินี มีพระสหายร่วมชั้นเรียนคืออนุรัชนีพิงคานวัดลูกสาวโรงสีล้วนข้าวไทย เมืองเพชรบุรี ต่อมาเป็นอาจารย์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสมรสกับดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก่อนจะมาเป็นรองศาสตราจารย์ อนุรัชนีจาตุศรีพิทักษ์ในปัจจุบัน และหัวหน้าห้องไม่ใช่ใครอื่นไกล คือกาญจนาศิลปอาชานั่นเอง พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถมีพระนามลำลองว่าเอ แต่ตอนสมัยเรียนเพื่อนจะเรียกคุณโสมเสียมากกว่า ทรงรับคุณใบพลูสุริพัชราโสพัชรมณีมาทรงอุปถัมภ์เป็นธิดาบุญธรรมที่เพิ่งจะสมรสกับการพบปิติสินชูชัยไปเมื่อกลางปี 2560 พระองค์โสมทรงพระเมตตาต่อคุณใบพลูอย่างยิ่ง ความงดงามในจริยวัตรของพระองค์โสมเห็นได้ชัดเจน ทรงไม่ถือพระองค์ เป็นกันเอง ทรงเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดสุพรรณบุรีหลายวาระโอกาสนัก นับเป็นพระกรุณาธิคุณยิ่งนัก #พวกเรารักราชวงศ์จักรี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด .com อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ